วิธีการทำงานคือ trig จะปล่อยกระแส Ultrasonic ออกไป Echo รับค่าที่ได้เมื่อเจอวัตถุ แล้วนำมาประมวลผลและแสดงค่าที่ได้บน Serial Monitor และถ้าระยะทางมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 50 จริง บัซเซอร์จะส่งเสียงดังออกมา วิธีต่อวงจร คือ Ultrasonic กาวต่อกาว Echo ต่อขา 12 trig ต่อขา 13 VCC ต่อ 5 โวลต์ บัส ขาลบ ขาที่สั้น ต่อกาว ขาบวก ขาที่ยาว ต่อขา 8
Define tick 13 ก็คือ ตัวแปรที่ชื่อ tick ต่อเข้ากับขา 13 define echo 12 ก็คือตัวแปรที่ชื่อ echo ต่อเข้ากับ 12 define b 8 ก็คือตัวแปรที่ชื่อ b เนี่ยต่อเข้ากับขา 8 ซึ่งในที่นี้ก็คือ bus นั่นเองค่ะ Void setup pin mode tick output ก็คือให้ tick เป็น output echo เป็น input b เป็น output serial begin 9006 ก็คือให้ serial begin เนี่ยเตรียมตัวทำงาน void loop float duration กับ estimate ก็คือเราเนี่ย int ตัวแปรที่เป็นทศนิยม